มารู้จัก 5 หน้าตาของน้องสาวกันเชื่อไหมคะว่าในตำราดาราศาสตร์สมัยโบราณเขาก็มีการเขียนรูปร่างหน้าตาของน้องสาวไว้หลายแบบมากเลยนะคะถึง 10 แบบเลย วันนี้ค่ะหมอหนึ่งก็จะมาพูดถึงประมาณ 5 แบบเป็นสิ่งที่พูดถึงกันเยอะมากๆเลยนะคะ อันดับแรกค่ะก็คือหญิงสาวนะคะที่มีอวัยวะเพศอุ้มอิ่มโหนกนูนเป็นลักษณะที่เป็นกิกกี้รับทรัพย์ผู้รักผู้หลงเป็นคนที่สามารถที่จะเติมเต็มชีวิตรักกับคู่ได้เป็นอย่างดีอันดับที่2เลยนะคะก็คือคนที่มีอวัยวะเพศที่โหนกนูนมากจนเกินไปเป่งเหมือนกระดองเต่านะคะเขาก็บอกว่าคนที่มีลักษณะอวัยวะเพศแบบนี้นะคะมีรสนิยมทางเพศที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็พลิกแพลง3ค่ะสำหรับคนที่อวัยวะเพศที่แบบเรียวยาวนะคะก็จะมีโอกาสที่จะเป็นมือที่3นะคะได้มากกว่าคนอื่นอันดับที่4ค่ะก็คือมีลักษณะน้องสาวนะคะที่เล็กเขาก็บอกว่าจะมีในเรื่องของการอาภัพรักอันดับ5นะคะก็จะเป็นคนที่น้องสาวนะคะที่มีลักษณะคว่ำหรือมีกลิ่นเหม็นนะคะก็จะเป็นคนที่ไม่มีความสุขนะคะใครที่อยู่ด้วยก็จะเป็นทุกข์ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะที่หมอหนุ่มได้กล่าวก็เป็นตามคำทำนายสมัยโบราณเท่านั้นนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่อยากจะมีจิมิเสริมดวงเสริมโหงวเฮ้งปังๆนะคะเราสามารถที่จะเข้ามาปรึกษานะคะหมอหนึ่งที่ Genitique Clinic ค่ะ